ขนมเย็นดีแล้วลองแคะชิมดูสักอันค่ะ แป้งจะนิ่มๆนะคะ ของเราจะไม่แข็งๆนะ แป้งเราจะเป็นแป้งนิ่มๆนะคะ ลองไปทำชิมดูนะ ขนมโกสุยหรือขนมโกซุยนะคะ วิธีทำแบบง่ายๆ ของเราจะใช้แป้งแค่2อย่าง เจ้า 101ค่ะ เนี่ย101แป้งมัน50ตักแบบนี้นะคะ5ครั้ง2 3 4 5เกลือป่น2หยิบมือค่ะ2กรัมนะ เกลือป่น น้ำตาลมะพร้าว1ก้อนจะอยู่ที่100กรัม เพิ่มไปอีกนิดนึงค่ะ120กรัมประมาณนี้นะคะ น้ำสะอาดเตรียมไว้650ใส่ไปก่อนนิดนึงค่ะ เปิดไฟเคี่ยวให้น้ำตาลเราออกมาเป็นสีน้ำตาลทองๆนะคะ หอมๆของเราต้องการให้ออกสี เหลืองเหลืองทองหน่อยเราก็จะให้เข้มขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง กลิ่นของน้ำตาลจะโชยมาบอกเราค่ะเขาจะหอมๆนะ เริ่มได้กลิ่นหอมๆแล้วก็เตรียมน้ำไว้เลยค่ะ น้ำที่เหลือจากเราตวงไว้เมื่อกี้650นะคะ กลิ่นของเขาก็จะบอกมาหรอก กลิ่นก็จะหอมๆออกมา กลิ่นของน้ำตาลเวลาเราเคี่ยวได้หรือยังเนี่ยกลิ่นเขาจะหอมๆนะคะ ถ้าต้องการให้เข้มขึ้นก็ปล่อยให้เขาไหม้กว่านี้อีกนิดนึง เท่านี้เราชอบใจสีแล้วใส่น้ำลงไป เตรียมใบเตยไว้สัก 3-4 ใบค่ะ บีบบีบบีบแล้วลงไปต้ม น้ำตาลที่เราเคี่ยวละลายหมดแล้วกรองค่ะ นำไปกรอง พักให้เขาคลายความร้อนลงหน่อยนะคะ ในขวดนี้คือกีนะคะ คือด่างที่เราใช้ทำกีจังนะคะ ใส่ด่างนิดหนึ่งนะคะ ประมาณ1กรัม แล้วรินใส่ลงมาค่ะ นี่อุ่นพอผสมได้ อุ่นค่อนข้างร้อนนะคะ อุ่นค่อนไปทางร้อนนะคะ แต่ถ้ากรองใหม่ๆใส่เลยก็ไม่ได้ เพราะว่าแป้งเราจะสุก นึ่งขนมเราไว้อย่างนี้ 15 นาทีค่ะ เกลือลงไปนิดนึงค่ะ นิดเดียว 3 นาทีค่ะ นึ่งเข้าไว้แบบนี้ 3 นาที ลองทำชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ